บ้านบีมกวีออย ภูมิใจลูกแฝดอภิชาตบุตร แฝดสองคู่ หาเงินได้ ยี่สิบ ล้าน บ้านหลังโต บีมกวี ออย ภูมิใจลูกแฝดเป็นอภิชาตบุตร ถูกครหาใช้ลูกหาเงิน ตัวครอบครัวสุดฮอต บีมกวี ควงภรรยา ออยอติพร พร้อมลูกชาย น้องทีและน้องพี อันวาอัญญา หลังเสร็จงาน บีมออยได้ให้สัมภาษณ์ถึงความฮอตของลูกชายทั้งสอง รวมถึงเรื่องข่าวรับทรัพย์ ค่าพรีเซนเตอร์ ยี่สิบ ล้าน จนดราม่าไม่เว้นแต่ละวันสำหรับบีมกวี ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งโดนดราม่าใช้ลูกแฝดหาเงินจากการไลฟ์สดไปหมาดๆ ล่าสุดก็ได้ออกมาตอบกรณีให้ลูกแฝดหญิง ถ่าย product ขายสินค้า ซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่า คือวันนั้นเราก็ถ่ายรูปลูกสาว ซึ่งลูกชายเราก็ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่แล้ว แม่เขาก็เห็นว่าน่ารักดี และคงไม่มีใครเข้ามาดูเยอะ ก็เลยถ่ายรูปกับ product ที่เป็นของที่บ้านเราทำสักหน่อยดีกว่า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นดราม่า ผมว่าการที่ลูกจะช่วยพ่อแม่ขายของ มันก็ไม่น่าจะแปลกอะไร ผมเป็นลูก ผมก็ยินดีที่จะช่วยพ่อแม่ผม แต่ก็นานาจิตรังครับ ก็แล้วแต่เป็นสินค้าของครอบครัวเราเอง เราก็ทำเพื่อความเจริญของครอบครัว จริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่ใช้เงิน การไปกับอะไรที่มันแปลกประหลาดมากมาย ปวารณา ตนว่าจากนี้ไป มีเงินมีทอง ก็จะเก็บไว้เพื่อดูแลคนที่บ้าน ต้องขอบคุณทุกคนที่เอ็นดู และรักในตัวเด็กๆ เราเป็นผู้ปกครองก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน ก็ได้ออกมาพูดในรายการว่า การที่มีลูกและลูกนำเงินเข้าบ้าน มันคือสิ่งที่น่ายินดีมากๆ ภาษาบ้านพี่ หาเงินได้ตั้งแต่เด็ก ช่วยพ่อแม่ และสุดท้าย เงินที่พ่อแม่หามา ก็เป็นลูกๆที่ได้ใช้ เราอย่าไปดราม่ามาก ต้องยินดีกับครอบครัวเขา เราไม่ได้ยืมลูกใครมา นั่นคือลูกของเขาเอง และควรยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะนี่คือตัวอย่างและสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในครอบครัว มีพ่อแม่ลูกช่วยกันทำมาหากิน ซึ่งการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวของตุ๊กกี้ก็เหมือนจะทำงานไปเข้าตุ๊กกี้แทน เพราะหลายคนถามว่าการหาเงินเป็นหน้าที่ของเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่